สวัสดีค่ะหมอน้ำพาทัวร์นะคะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทัวร์ที่พักที่ปลอดภัยจากโอมิครอนแถมใกล้กรุงเทพมากๆค่ะ นั่นก็คือที่แห่งนี้เลยนะคะ U Hotel Pattaya ค่ะ จะสวยแค่ไหนตามมาดูกันเลยค่ะ และที่ตั้งของ U Hotel Pattaya แห่งนี้นะคะ เขามีความเป็นพิเศษมากๆค่ะ เราจะเห็นจากล็อบบี้นะคะ ก็จะมีบันไดวนแบบนี้ 360 องศานะคะ บ่งบอกว่าสมัยก่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวประมงมาก่อนค่ะ ส่วนข้างในจะมีเอกลักษณ์อะไรที่เป็นพิเศษนอกเหนือจากที่ hotel แห่งอื่นนะคะ เราต้องตามมาชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงบริเวณล็อบบี้แล้วค่ะ เรามาเช็คอินกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เช็คอินนะคะ ห้อง Beachfront Pool Villa ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินได้ number ห้องมาแล้วนะคะ 503 ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้องเนี่ยเราต้องมาเลือกสบู่อาบน้ำกันก่อนนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะป้องกันโอไมครอนมากๆนะคะ นอกจากจะใส่แมสนะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วเขายังจะมีเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่สัมผัสกันก็คือเราชี้ได้เลย ก็คือเราสามารถเลือกได้มีกลิ่นอะไรบ้างนะคะมะลิกล้วยไม้ป่า ตะไคร้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้กลิ่นไหนนะคะ ไปใช้ที่ห้องก็สามารถเลือกบริเวณนี้ได้เลยนะคะ เพื่อลดการสัมผัสก็จะไม่มีการแบบว่า sample เนาะก็สามารถชี้นิ้วได้เลย ตรงนี้นะคะก็บริเวณของอุโมงค์ขององุ่นทะเลค่ะ ซึ่งมันก็จะโค้งๆมาหากันแบบนี้นะคะ ได้ feel เหมือนอยู่เมืองนอกสุดๆค่ะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านของ Beachfront Pool Villa แล้วค่ะ จะสวยแค่ไหนตามมาค่ะ นี่นะคะห้องที่เราจะอยู่วันนี้ค่ะ 503 นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครนะคะ หรือว่าเราจะให้แม่บ้านนะคะ มาหยิบของค่ะ เปิดไม่ออกค่ะ เปลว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 เอาประตูพังค่ะ <laughs> เปิดยังไงอะมาเลย ตามมาค่ะ โอ้ วิวดีมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง Beachfront Pool Villa ค่ะ ที่ U Hotel แห่งนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครค่ะ จองห้อง type นี้นะคะ ก็จะได้ afternoon tea แบบนี้นะคะสำหรับตอนช่วงบ่ายๆนะคะ หรือใครที่กำลังไปว่ายน้ำเสร็จค่ะ รู้สึกหิวนะคะ ก็จะมีทั้งแซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีเค้กค่ะ นี่น่าจะเป็นบลูเบอรี่น่าทานมากๆนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ให้ค่ะ ขอชิมนิดนึงนะคะ พูดมากเริ่มกระหายนะคะ โอ้โห ขอชิมเลยค่ะ ชื่นใจค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศนะคะ รอบๆที่พักของเรากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในห้อง Beachfront Pool Villa ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะมีความสามารถพิเศษมากๆค่ะ เนื่องจากว่าเขามีสระว่ายน้ำนะคะ เป็นส่วนตัวเลย ไม่ว่ายปะปนกับใครนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าเกิดใครยิ่งกลัวโอไมครอนนะคะ แบบนี้ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องไปว่ายปนกับใครนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะว่ายทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ช่วงตกบ่ายแล้วค่ะ แดดร้อนมากๆนะคะ ไม่อยากออกไปไหนค่ะ ก็เลยเดินมาที่ห้องอาหารปาปิลอนแห่งนี้นะคะ ซึ่งอยู่ภายใน U Hotel พัทยาแห่งนี้นะคะ ซึ่งห้องอาหารนี้ค่ะเขามีเซตพิเศษมากๆ ในช่วงตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ถึง 5 ทุ่มนั่นก็คือฟองดูเซตนั่นเองค่ะ เป็นเมนูใหม่ล่าสุดนะคะ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์มานี้นะคะ ก็จะมีทั้งแต่ซีฟู้ดเซตนะคะ หรือใครอยากทานเนื้อค่ะ ก็จะมี mix meat set นะคะ หรือเป็น beef set ด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะในช่วง Happy Hour นะคะ ยังมีซื้อ 1 นะคะ get 1 ฟรีด้วยสำหรับม็อกเทลแล้วก็ค็อกเทลนะคะ ใครอยากจะทานอาหารนะคะ เป็น à la carte ก็มีด้วยนะคะ ในช่วงนี้ถ้าไม่อยากออกไปไหนร้อนๆนะคะ ที่นี่เลยค่ะกับปาปิลอนห้องอาหารแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งรอทานฟองดูที่เราสั่งไปแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาชิมน้ำที่เป็น signature ของเขานะคะ นั่นก็คือ Butterfly Pea Lemon Yuzu Soda แก้วนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทานแบบนี้ฟรีนะคะ 5 รางวัลค่ะ ง่ายๆนะคะ 1 ค่ะ กดติดตาม Subscribe YouTube หมอน้ำพาทัวร์นะคะ 2 ค่ะ กดแชร์คลิปนี้และ 3 นะคะ กดติดตามเพจดรน้ำผึ้งนะคะ แค่นี้ค่ะ รับไปเลยนะคะ 5 รางวัลนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ออกเปรี้ยวๆนะคะ ใครง่วงนอนนี่แบบ ตื่นเลยค่ะ เปรี้ยวยิ่งกว่ามะนาวอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ 3 กติกาง่ายๆค่ะ ตอนนี้นะคะฟองดูเซตที่เราสั่งนะคะได้มาถึงแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้เซตนี้นะคะเป็นซีฟู้ดเซตนะคะ แล้วก็เราก็เน้นแซลมอนนะคะ กับอีกเซตหนึ่งค่ะก็จะเป็น mix meat set นะคะ ซึ่งมาดูที่ซอสนะคะ ซอสของที่นี่ค่ะ เขาจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ซอสพิเศษเลยนะคะ มี tartar sauce นะคะ มีซีฟู้ดซอสนะคะ มีจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็มี grey sauce นะคะ gravy sauce gravy sauce ค่ะ ก็จะมี 4 อันนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มันฝรั่งแล้วก็แครอทค่ะ เรามาดูซุปนะคะ ซุปของที่นี่ก็เป็นซุปพิเศษค่ะ เฉพาะห้องอาหารพาปิลอนแห่งนี้หอมมากค่ะ สมมุติว่าเรากินอะไรก่อนดีไม่ต้องสมมุติเลยแล้วกันนะคะ เราหิวค่ะ เราขอแซลมอนก่อนนะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้ราคาก็ย่อมเยาวมากๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะใช้ชีวิต slow life แล้วก็ปลอดภัยจากโอไมครอนนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ พูดไปแล้วก็เราก็จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มแบบนี้นะคะ จิ้มไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นฟองดูแซลมอนนะคะที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากค่ะ แล้วก็มาจิ้มกับ เอาเป็นซีฟู้ดนี้ดีกว่านะคะ อร่อยมากๆค่ะ น้ำจิ้มเขาก็คือกลมกล่อมมากนะคะ ใครที่กลัวว่าเผ็ดไม่เผ็ดนะคะ เห็นแบบนี้แล้วไม่เผ็ดค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรสชาติที่ทุกคนทานได้นะคะ เพราะว่ามันไม่เผ็ด มันก็ออกแบบ เหมือนแซ่บๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็จริงๆใครชอบแบบอื่นๆ ก็สามารถเลือกได้นะคะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศที่พักทั้งหมดนะคะ ที่อยู่พัทยาแห่งนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่พักใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากผู้คนนะคะ ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวแนะนำที่นี่เลยนะคะ เขามีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิดนะคะ แน่นหนามากๆนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ gift voucher แบบนี้เลยนะคะ ที่ห้องอาหารค่ะ ที่ U Pattaya แห่งนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียง 5 รางวัลด้วยกันนะคะ 1 ค่ะ กดติดตามนะคะ หรือ Subscribe YouTube หมอน้ำพาทัวร์ค่ะ 2 นะคะ กดแชร์คลิปนี้ และ 3 นะคะ กดติดตามดรน้ำพึ่งเพจค่ะ แค่นี้นะคะ เราจะสุ่มแจกนะคะสำหรับผู้โชคดี 5 รางวัลด้วยกันค่ะ สิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทัวร์ที่ไหน อย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ